ซื้อมาแพง ขายได้ถูกขาดทุนเยอะ แฉ รถแบบไหนที่ทำให้คนไทยเสียใจไปทั้งประเทศ ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ คุณจะประหยัดเงิน เป็นแสน แต่ถ้าคุณพลาดเรื่องนี้นะ ถ้าคุณซื้อรถมือสองเนี่ย คุณจะซื้อแพงกว่าเป็นแสน แล้วก็ขายได้ถูกกว่าเป็นแสน เสียทั้งขึ้นทั้งร่อง วันนี้ win cars จะเอาความลับวงใน ของรถมือสองมาแฉให้ผู้ชมได้รับทราบ โดยเฉพาะ เต็นท์ dark side หรือว่าเต็นท์สายเทาที่ไม่ดีเนี่ยเราต้องต่อต้าน เราต้องต่อต้าน ต้องให้คนพวกนี้เนี่ย ไม่อยู่ในสังคมของเรา มันจะช่วยทำให้คนไทยเรานั้นได้ใช้รถมือสองคุณภาพดีสภาพดี ราคาคุ้มค่าคุ้มราคา รถแบบไหนที่คนไทยเสียใจถึงชีวิต นั่นก็คือ เล่มหาย เล่มชำรุดสูญหาย หน้า 18 แจ้งหยุดใช้งานตลอดไป หรือรถที่มีการ กลับสี เปลี่ยนเครื่อง รถพวกนี้จะเป็นรถที่ เต็นท์ เขา ไม่ค่อยอยากจะซื้อ เต็นท์ที่ พรีเมียมนะ เต็นท์คุณภาพระดับสูงเนี่ย เต็นท์ที่คัดเกรดลูกค้าเนี่ยเขาจะไม่อยากซื้อ แต่ก็จะมีเต็นท์บางกลุ่มที่ ชอบหลอกลวงลูกค้านั้น ซื้อรถลักษณะพวกนี้มา ซื้อในราคาที่ถูก แล้วเอามาขายแพงๆ เอามาขายแพงๆ แล้วก็หลอกลูกค้าว่า มันสามารถที่จะ โอนได้ ซื้อขายได้ใช้งานได้ปกติ แล้วก็ขายต่อราคาได้ไฟแนนซ์ก็จัด ซึ่งลูกค้าก็โอเคเนาะลูกค้าก็ รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ก็เชื่อเต็นท์ แต่ข้อที่จริงแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมดท่านผู้ชม เวลาที่ท่านผู้ชมซื้อมาแล้ว สมมติว่าครอบครองไปประมาณ 1 ปี ซื้อไปแล้วสมมติว่าใช้งานไปแล้ว 1 ปี ปีต่อไปอยากจะขาย พอเอาไปขายนี่แหละ เขาก็จะกดราคาแล้วว่า นี่ เล่มหายยกเล่มใหม่ มีรายการหน้า 18 แจ้งหยุดการใช้งานด้วย เคยเปลี่ยนสีเคยเปลี่ยนเครื่องยนต์ โอ้ แบบนี้ ไม่สามารถที่จะซื้อได้ในราคาปกติ ต้องซื้อในราคาที่ต่ำกว่า นั่นก็คือเต็นท์กดราคาคุณนั่นเอง ต่ำกว่า เป็นแสน บางคันอาจจะต่ำกว่าหลายแสนนะ ถ้าเป็นรถใหม่ๆเนี่ยต่ำกว่าหลายแสนเลย นี่แหละครับคือความโชคร้ายหรือว่า สิ่งที่คนไทยนั้นเสียใจไปทั้งประเทศหรือเสียใจไปทั้งชีวิต เพราะเขาไม่รู้นั่นเอง สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในวงการรถมือสอง ซึ่งผมต่อต้านคนที่ dark side หรือว่าคนที่ ทำธุรกิจไม่ดีอยู่แล้ว ผมก็สนับสนุนคนที่ดีนะ เต็นท์ดีๆ เต็นท์ที่เขา ซื่อสัตย์ เต็นท์ที่เขาบริการลูกค้า ตรงไปตรงมาก็เยอะแยะเราสนับสนุนคนเหล่านั้นแต่คนไม่ดีเราต่อต้านและแต่หากว่ามีรถที่ซื้อมาแล้วจะแก้ปัญหายังไงแนะนำนะครับให้ใช้ไปให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด ใช้ให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดอย่ารีบขายเพราะถ้าขายตอนนี้ราคาก็ตกยิ่งขายในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจกำลังแย่แบบนี้รถมือสองล้นตลาดแบบนี้เนี่ยคุณจะถูกกดราคาอาจจะมากกว่า 100,000 200,000 บาทเลยฉะนั้นทางเลือกที่ จะคุ้มค่าที่สุดนั่นก็คือคุณต้องใช้รถให้คุ้มค่ามากที่สุดแต่ถ้าหากว่าจะซื้อคันต่อไปนะคำเตือน หนีห่างก็คือรถ เล่มหาย ยกเล่มใหม่หน้า 18 มีการแจ้งหยุด การ ใช้งาน เคยเปลี่ยนสีเคยเปลี่ยนเครื่องยนต์ หรือ รถที่มันยกเล่มใหม่หลายมือเลี่ยงรถแบบนี้ตอนนี้ไม่ได้ราคาแล้ว ไฟแนนซ์ไม่ราคาคนไม่ซื้อคนไม่นิยมซื้อมาก็ ซื้อมาแพงขายได้ถูกขาดทุนเยอะ ด้วยความปรารถนาดีจาก win cars ผู้นำต่อต้านรถย้อม แมว